ตั้งแต่ซื้อบ้านมายังไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์สักอย่างเลย เวลาไม่มีเฟอร์นิเจอร์ก็รู้สึกว่าชีวิตมันแปลกๆยังไงไม่รู้เหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างอะตอนอยู่กับครอบครัวตอนเด็กๆก็รู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์จะเต็มบ้านเลยแล้วก็ไม่เคยมีสักวันที่ไม่ได้ใช้มัน สงสัยต้องถึงเวลาที่เราต้องไปซื้อไอ้เฟอร์นิเจอร์ซะแล้วสินะ แต่ก็ขี้เกียจไปตลาดอะในใจนึงแต่ก็ ชีวิตมันก็ต้องการนะงั้นรู้สึกว่าวันนี้ต้องเตรียมเงินไปตลาดสินะโอ้ยแต่เบื่อ moment ที่ต้องเสียเงินมากเลยแต่บางทีมันก็ต้องเสียเงินเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญนะบางเขาเรียกว่าเหมือนจะรู้สึกว่าเรียกว่าการลงทุน แต่ก็นะ รู้สึกว่าเงินมันเราไม่น่าจะพกเข้าไปในกระเป๋าตังค์ได้เนี่ยเงินมันเยอะเกินอะแบบว่ารวยเกิน สงสัยต้องเอาเทปไปพันแล้วก็เอาเงินไปจ่ายนั่นเอง ซึ่งก็ผมว่านะ ก็ต้องใช้เทปไปพันจริงๆด้วยโอเคมาอ่ะเนี่ยพกเทปไปทั้งอันเลยอ่ะพกไปทั้งงานเลยกระเป๋าตังค์ เดี๋ยวไปซื้อของกันเลยดีกว่าวันนี้ ถึงตลาดที่เรามาประจำสักทีเฮ้ยเดี๋ยวนั่นร้านขายเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า
อ้าว
คุณครับนี่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่าครับ
อันนี้เห็นเป็นเซเว่นหรือเปล่าครับเนี่ย
จะ ก็นะก็ น่าจะใช่ไหมครับทุย
ไม่ใช่ครับนี่ร้านเฟอร์นิเจอร์ครับเนี่ยป้ายก็มีแหมไม่เห็นหรือไงเนี่ย
ผมอ่านภาษาไทยไม่ออกครับ
กรรมภาษาอังกฤษก็มีเนี่ย
<laughs>
จะรับอะไรดีครับเนี่ย
วันนี้ผมก็ ที่จริงผมก็มีหลายอย่างที่สนใจนะครับก็เห็นร้านคุณเนี่ยมีแม้แต่เก้าอี้มีโต๊ะมีตู้เย็นมีโคมไฟที่จริงผมก็สนใจหมดนี่เลยนะครับก็สนใจจะเหมาเลยนะครับแล้วก็เตียงด้วยนะครับซึ่งผมว่าเตียงเนี่ยมันอยู่ด้านบนแล้วคุณขายเตียงอันหรือเปล่าด้วยครับ
โอ้ ไหนครับ โอ้โชคดีจริงๆนะเหลือสุดท้ายพอดีเลย
อ๋อ มางั้นเดี๋ยวผมเอาอันนั้นกลับบ้านไปเลยก็ได้มั้งครับ
อ่าแล้วตังค์ล่ะครับแหม
อ๋อดีนี่ครับมาเดี๋ยวเรามาเช็คตังค์ก่อนครับมาเพื่อความยืนยันว่าผมบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ยครับ
ไหน
นี่
ไป
อ่ะแกะให้ดูสดๆเลยครับ
โอ้
นี่นะครับเพียงพอใช่ไหมครับที่จะเหมาทั้งหมดนี้
ประมาณ4 diamond นะครับ
เอาประมาณ4 diamond ผมเอาเป็นว่าผมยกให้หมดเลยแล้วกันนะผมขอเหมาร้านทุกอย่างเลยแล้วกัน
โอ้ได้ได้ได้ เชิญขุดได้เลยฮะอ่ะเอาไป
โอเคครับอ่ะ
รับนะ
<laughs> โอ้โหนี่คุณโยนเตียงขนาดนี้เลยโชคดีที่ผมเป็นคนแข็งแรงนะเนี่ย
โยนขนาดนั้นเลย
แล้วคุณจะส่งเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ให้กับผมวันไหนครับ
ก็เดี๋ยวผมจะส่งแพ็ควัสดุไปให้นะครับที่เหลือเนี่ย
โอเคครับประมาณวันพรุ่งนี้หรือเปล่าครับที่จะถึง
ได้ได้ได้
อ๋องั้นได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
โอ้โหหัวเราะแบบนี้ผมก็โอเคก็อาจจะเป็นความดีใจของคนขายออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้อง
อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วโอเคงั้นก็ขอให้โชคดีเหมือนกันครับผม
ขอบคุณมากครับเฮ้ยจอร์จอย่ามาแตะของฉันไปไกลๆเลยไป
โอ้
ในเมื่อเขาซื้อของเราให้เยอะขนาดนี้นี่แบบแหมต้องจัดของเต็มให้เขาซะหน่อยละโอเคเดี๋ยวเราไหนลองไปดูข้างล่างซิว่ามีอะไรบ้างลงไปดูด้านล่างกันดีกว่าว่า ของเรามีอะไรบ้างโอ้เพียบเลยนี่เดี๋ยวก่อนนะเรา ต้องแพ็คมาแล้วว่ะไม่อย่างนั้นแม่งใส่ไปไม่หมดแน่นอนเดี๋ยวนะเอา flint กับไอ้ flint steel ก็ red torch ออกมาก่อน โอเคทำเทปก่อน เดี๋ยวเขารู้ว่ามันใส่อะไรไปแงบ ได้แล้ว เรียบร้อย มา ทีนี้แล้วก็สนุกแน่งานนี้ <laughs>
เมื่อไหร่ของจะมานะ
มาแล้วสวัสดีฮัลโหล
โอ้ใครน่ะ โอ้
มาแล้วของมาแล้ว
อ๋อโอเคครับไหนขอดูของหนะครับ
อ่ะ รับนะ
โอเคโอ้หนักเอาเรื่องเลยเนี่ยก็ขอบคุณมากครับที่ส่งของวันนี้
ครับผม
อ๋อครับผมไหนดูซิของเป็นไงบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ของที่ผมสั่งไปดิ
โยโล
โอ้ แล้วคุณจะทำอะไรอ่ะ เอ้ยไม่นะอย่าละอย่า
นี่ไง
ไม่ โอ้ย
<laughs> แม้สะใจจริงๆเลยแม้ได้ระเบิดบ้านคนเล่นเนี่ยมันสนุกจริงๆ เหนื่อยจังพักก่อนดีกว่า วางไว้ตรงนี้ก่อนเฮ้ยชิบหายแล้วลืมเดี๋ยว โอ้โน
เดี๋ยวเราทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กับ WoplastnighTV นะครับกับการรีวิว mod แบบแสดงละครกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ mod นี้ก็เป็น mod เกี่ยวกับการแพ็คของนั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราได้ข้อคิดอะไรครับพี่วอป
วันนี้นะครับเราได้ข้อคิดว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะครับเห็นไหมบ้านระเบิดหมดเลย ร้านระเบิดหมดเลย
ร้านระเบิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์ระเบิดเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นคติอันที่2แล้วนั่นเองนะครับสำหรับการรีวิว mod แบบนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆจะติดใจนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากเห็น mod อะไรเป็น mod ต่อไปนะสำหรับวันนี้ผมกับพี่บ๊อบก็ขออำลากันเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับแล้วก็ฝากคติกันด้วยนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ